สวัสดีครับ ผมธารัชรับดูลายมือภารัตพนุกรรมก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้พูดถึงหัวข้อเกี่ยวกับ จิตวิญญาณนะครับผมก็จิตวิญญาณและการพัฒนาตัวเองนะครับผม ก็5เคล็ดลับความร่ำรวยที่สามารถปฏิบัติตามได้ ก็หัวข้อวันนี้ก็ เตรียมมาเป็นอย่างดีก็ค่อนข้าง Exclusive ก็เตรียมรับชมรับฟังกันได้นะครับผม ก็ผมจะบอกว่า เคล็ดลับจริงๆเนี่ยของความสำเร็จเนี่ย ที่ว่าจะร่ำรวยหรืออะไรต่างๆเนี่ย คุณสามารถปฏิบัติตามได้เลยนะเพียงแต่ว่า มันต้องอาศัยความอดทนหน่อยนึงเพราะว่าสิ่งที่เราไม่รู้สิ่งที่ เป็นอยู่สิ่งที่ทำให้คุณไม่ประสบสำเร็จเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จนะ มันเป็นสิ่งที่ติดตัวมาแต่ช้านานของมนุษย์หลายๆคนคุณคิดว่าคนที่หลับกับคนที่ตื่นเนี่ยใครมีเยอะกว่ากัน คนที่ จนกับคนที่รวยใครมีเยอะกว่ากันคนที่โง่เขลาคนที่ฉลาดใครมีเยอะกว่ากันแน่นอน คนฝ่ายที่ไม่ดีต้องย่อมมีเยอะกว่าฝ่ายที่ดีผมเรียกอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นถามว่าคนที่ฉลาดจริงๆหรือคนที่ร่ำรวยจริงๆเนี่ย มันมีเปอร์เซ็นต์อยู่นิดเดียว นอกนั้นก็อาจจะมีปัญหามีอะไรต่างๆนะครับผมเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าคนเราตื่นรู้เนี่ย ยังไงนะก็ประสบความสำเร็จเพียงแต่ว่าไอ้ธรรมะดีๆสิ่งที่เราไม่ค่อยรู้เนี่ย มันก็คือไม่ค่อยรู้นั่นแหละมันก็คือจมอยู่ในทะเลจมอยู่ในห้วงมหาสมุทรแต่ความจริงมันไม่ได้จมหรอกมันอยู่ให้คนมาคว้ามันไปแต่เพียงแต่คนเราไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยคว้ามันไป เพราะฉะนั้นถามว่าผมคัดลอกมาบางส่วนเท่านั้น ที่ว่าจาก ปรัชญาหรือสิ่งดีๆเพราะฉะนั้นผมคัดลอกมาประมาณ5อย่าง ซึ่งคัดลอกมาแต่เจ๋งๆเนื้อๆ เพราะฉะนั้น ตรงเนี้ยถามว่ามันเป็นสิ่งที่ปฏิบัติตามได้ง่าย แล้วก็ อยู่ที่ว่าความอดทนของคุณจะทำได้หรือเปล่ามันก็ประมาณนี้นั่นเอง หนึ่งนะครับผมความจริงคนที่ อยู่ในสถานการณ์เลวร้ายอยู่ในสถานการณ์ที่อารมณ์พาไป มักจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งไม่ว่าอะไรต่างๆนานาจะมารบกวนคุณผมจะฟังผมจะพูด ให้คุณฟังว่าพูดให้น้อยกว่าฟัง นี้พอเข้าใจนะครับผมพูดให้น้อยกว่าฟัง มาอย่างเช่นว่ามีคนมา discredit คุณหรือมีคนมาโม้ใส่คุณบอกว่าฉันนะไป ทำสิ่งนู้นฉันเก่งมากเลยฉันอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น คุณไม่ต้องพูดอะไรคุณฟังอย่างเดียวเก็บข้อมูลอย่างเดียวเพราะคนฉลาดมักไม่ค่อยพูด นี่คือผมเริ่มประเด็นข้อที่หนึ่งแล้วนะ คนที่พูดมากเนี่ยมักไม่ค่อยฉลาดหรอกเขาพูดเองนั่นแหละเขาพูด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 บางคนไปเที่ยวหัวหินไปเที่ยวชะอำไปเที่ยวอเมริกาไปเที่ยวญี่ปุ่นมาหรือบางคนคิดว่าตัวเองฉลาดอยู่แล้ว แล้วเขาคิดว่ามีความรู้มากแล้วมีภูมิมากแล้ว คนพวกนั้นมักจะชอบพูด ชอบพูดชอบอวดชอบข่ม เพราะฉะนั้นคุณเก็บข้อมูลให้มากที่สุดว่าเขาพูดอะไรบ้าง คุณพูดออกไปคำไม่กี่คำเดี๋ยวคุณก็ชนะแต่ขอให้คุณพยายามเก็บข้อมูลให้มากที่สุดหรือบางที ไม่ต้องพูดเลยก็ได้ บางทีไม่ต้องพูดเลยก็ได้ ไม่ต้องพูดดีที่สุด ก็คือฟังอย่างเดียว ฟังอย่างเดียวแล้วไม่ต้องพูดอันนี้คือข้อที่หนึ่งนะข้อที่หนึ่งคืออะไรแป๊บนึง ข้อที่หนึ่งคือไม่ต้องพูด ก็คือพยายามเก็บข้อมูล ไม่ต้องฟังไม่ต้องพูด ผมจะบอกว่าการพูดเนี่ย เราพูดได้ก็ต่อเมื่อเราจำเป็น อย่างเช่นว่าการถามคำถาม อันนี้ความจริงคือ5เคล็ดลับความร่ำรวยนะ คือถามคำถามที่ฉลาด ถ้าคุณคิดว่าคำถามของคุณไม่ฉลาดคำถามของคุณเป็นคำถามที่ขออนุญาตพูดตรงๆว่าคำถามที่โง่เขลา ไม่คือไม่ต้องถามอะไรหรอก คือฟังอย่างเดียว แล้วอย่างนึงคุณจะรู้สึกว่าตัวคุณฉลาดขึ้นเยอะแล้วก็ได้อะไรดีๆมาเยอะ อันนี้คือเคล็ดลับข้อที่หนึ่งเดี๋ยวยังไงคุณไปแยกย่อยเอาเองได้นะครับผม เพราะฉะนั้นคำพูด สิ่งอย่างที่สอง คือ พูดสิ่งที่สำเร็จไปแล้ว อันนี้ความจริงจะดูเหมือนเชิงปรัชญามากความจริงเนี่ย คิดว่าน่าจะพอจะ ความจริงผมพูดไปเลย สิ่งที่ยังไม่สำเร็จ ยังไม่ต้องพูด พูดสิ่งที่สำเร็จไปแล้ว อันนี้ไม่งงนะพูดสิ่งที่สำเร็จไปแล้วสิ่งที่ยังไม่สำเร็จยังไม่ต้องพูด ถ้ายังไม่ได้ลงมือทำ ไม่ต้องพูด เดี๋ยวผมจะมาทวนทีหลังนะครับผมก็คือผมจะบอกว่าคนที่พูดสิ่งที่สำเร็จไปแล้วอ่ะ คือคนฉลาดและมักจะประสบความสำเร็จ เพราะว่าถ้าคุณยังไม่ได้ลงมือทำอะไรสักอย่าง แล้วก็ยังไม่สำเร็จอะไรสักอย่าง แล้วคุณพูดบอกว่าเหมือนกับว่าเราสำเร็จไปแล้ว อะไรยังไงสำเร็จแบบความจริงนะทำไมผมถึงย้ำนักย้ำหนาเพราะสิ่งเนี่ย ความจริงเราถูกสอนกันมาผิดๆบอกว่า เราต้องพูดก่อนเราต้องพูดดูเหมือนว่าสำเร็จไปแล้วอะไรยังไงผมจะบอกว่า ความจริงมันตรงนี้มันค่อนข้างจะผิดนะคำว่าสำเร็จไปแล้วเนี่ยถ้าเราพูดพูดพูดไปมันจะ ทำให้ดูเหมือนขี้โม้และตัวเองเสียเพราะฉะนั้นถามว่าสิ่งที่ อันนี้ผมจะแก้ไขอย่างนึงว่าคุณโม้อะโม้ได้ โม้ไปแบบ โม้ที่มันไม่ใช่ความจริงอะโม้ที่ยังไม่ใช่ความจริงแบบที่มันไม่ได้เกี่ยวกับเนื้องานของคุณเลย อันนี้พอเข้าใจนะก็คืออะไรที่ยังไม่ได้เกี่ยวกับเนื้องานของคุณ เช่นคุณอาจจะไปขุดทองนะนี่คือสิ่งที่คุณต้องการจะทำ แต่คุณห้ามพูด คุณจะต้องพูดในสิ่งที่ มันไม่เกี่ยวอะไรกับการขุดทองเลยพูดไปเถอะ เพราะถ้าเกิดเพื่อนมาลบเล้าให้คุณพูดนู่นพูดนี่พูดนั่นชวนเมาส์ยังไงคุณก็ต้องพูดออกไปอยู่ดีถ้ากับเพื่อนสนิทคุณก็พูดสิ่งที่มันไร้สาระที่มันไม่ได้เกี่ยวกัน เพราะฉะนั้นนี่คือคนฉลาดที่มักจะประสบความสำเร็จ สิ่งที่ยังไม่สำเร็จยังไม่ได้ลงมือทำก็ไม่ต้องพูด อันนี้พอเข้าใจนะครับผม คนที่ชอบโอ้อวดอย่างที่3นะครับผมคนที่ชอบโอ้อวดความสามารถคนอวดรวยพูดมากในเชิงทฤษฎี แบบ ชอบพูดอะชอบพูดแบบชอบพูดโอ้อวดชอบพูดมากเชิงทฤษฎี ภายในมักกวงโบ เพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าคนจริงมักพิสูจน์ด้วยการลงมือทำ อันนี้ข้อที่3นะครับผม เพราะว่า5เคล็ดลับเนี่ยความร่ำรวยเนี่ยสามารถปฏิบัติตามได้ความจริงแค่คุณรู้เคล็ดลับตรงนี้แล้วรู้อย่างเดียวเนี่ยก็ถือว่าโอเคมากแล้วนะครับผม เพราะว่า คนที่ชอบโอ้อวดเนี่ยคุณต้องรู้ภายในของเขาว่าเขามีปม อย่างเช่นว่าอวดรวยพูดมากเชิงทฤษฎีว่าฉันรู้เยอะฉันจบออกฟอร์ดฉันจบอะไรมา บางทีอาจจะจบจริงหรือไม่ได้จบจริงก็ได้แต่ว่าคนที่พูดเยอะคนที่พูดว่าโอ๊ยฉันรู้ว่านู่นนี่นั่นนะความจริงแล้วภายในอ่ะมันกวงโบ กวงโบอาจจะไม่ใช่กวงโบทางความรู้อาจจะรู้จริงแต่ภายในนี่ก็คือต้องการเรียกร้องความสนใจหรืออะไรก็ได้อย่างนี้ นะครับผมอันนี้ก็จบไปประมาณนี้3ข้อที่3ผมจะบอกว่า คนที่ต้องการที่จะร่ำรวยคนที่ต้องการที่จะประสบความสำเร็จ อันนี้ก็คล้ายๆข้อที่3นะแต่ว่า พวกนี้จะพิสูจน์ตัวเองให้เห็น เพราะว่าการพิสูจน์ตัวเองให้เห็นนี่คือข้อที่ว่าต้องทำเลย คือพิสูจน์ตัวเองให้เห็นคือลงมือทำจริง ลงมือทำจริงให้เห็นอย่างเช่นว่ามีคนสบประมาทคุณ บางคนอาจจะตีโพยตีพายบอกว่าฉันเก่งนะอย่างงู้นนะแล้วก็นอนไม่ทำ บางทีก็บอกว่าโอ๊ยไอ้นู่นน่ะมัน ด่าฉันฉันไม่อยากจะทำแล้ว ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือพิสูจน์ตัวเองให้เห็นไปเลยก็คือลงมือทำให้บอกว่าไอ้นี่พ่อดูถูกฉันแม่ดูถูกฉัน คนนู้นดูถูกฉันก็เอาสิ่งที่เขาดูถูกมาเป็นแรงบันดาลใจแล้วพิสูจน์ตัวเองให้เห็นบางคนโดนด่าโดนว่าโดนพ่อดูถูกโดนแม่ดูถูกโดนน้องดูถูกโดนใครดูถูกแล้วนอนบอกว่าเอาก็มาดูถูกนี่ฉันก็คงไปได้แค่นี้แหละแล้วก็ไม่ทำ เพราะฉะนั้นพิสูจน์ตัวเองให้เห็นนี่คือ ความร่ำรวยที่สามารถปฏิบัติได้เลยนะครับผม ยังมาถึงปรัชญาความจริงหัวข้อตรงนี้น่าจะเรียกว่าปรัชญา หัวข้อสุดท้ายก็คือ กล้าคิดและกล้าทำในสิ่งที่คนอื่นคิดไม่ถึง ความจริงตรงนี้ต้องอธิบายขยายความหน่อย อย่างเช่นบางคนกล้าทำแบบ กล้าไปปล้นธนาคาร อย่างนี้คงเจริญนะ ก็เจริญจริง <laughs> เจริญ ก็คือกล้าไปปล้นธนาคาร บางคนอาจจะ กล้าในสิ่งที่บ้าๆบอๆ เช่นกล้ากินอาหารหมา ก็มี ก็กล้าทำอะไรที่มันแบบไม่สมควรจะกล้า เพราะฉะนั้นถ้าเรากล้าคิดกล้าทำอย่างเช่นทำผมจะบอกว่าคนฉลาด หรือเราอย่าเรียกว่าคนฉลาด เราต้องเรียกว่าอัจฉริยะ มักจะคิดในสิ่งที่คนอื่น เขาเรียกว่าคิดสวนทางกับคนอื่น แต่ในการคิดตรงนี้เนี่ย ต้องคิดอย่างมีเหตุผลด้วย ไม่ใช่ว่าคิดทำอะไรบ้าๆบอๆ จนถึงกับขนาดคนอื่นยอมรับไม่ได้ แล้วก็ ผิดศีลธรรม ตรงนี้อาจจะผิด เพราะฉะนั้นต้องกล้าคิดกล้าทำในสิ่งที่คนอื่น คือกล้าคิดต่างอย่างถูกต้อง ตรงนี้ต้องขยายความหน่อย เพราะความจริงตรงนี้เป็นสิ่งที่หลายคนเข้าใจผิด เพราะว่าการคิดต่างสำคัญมาก ตรงนี้คือจุดที่ทำให้ร่ำรวยเลย เช่น สมมุติว่า เขาเปิดร้านอาหาร ช่วงนี้ที่อาหารอินเดีย เขาเปิดเต็มไปหมด ผับ คาเฟ่อินเดีย คุณจะทำยังไงถึง เอาช่องทางโอกาสที่ไม่เหมือนใครจากอาหารอินเดียได้ ตรงเนี้ยสำคัญ ถ้าเกิดคุณไปเปิดอาหารอินเดียในตอนที่ มันตลาดวาย ตอนนั้นอาจจะ ไม่ทัน เพราะว่าเขาเปิดจนเกลือ แล้วคุณไปเปิดทีหลัง เพราะว่าความคิดอยากเลียนแบบเขา นี่คือสิ่งที่ผมจะพูดเหตุผล อย่างเช่นตอนที่มีอยู่ยุคนึงเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นมันเกลือไปหมด ไม่มีใครเอาคิดต่างจะไป ทำอะไรที่มันดึงตลาดอาหารญี่ปุ่นมาไป อย่างเช่น คุณจะไปเปิดอาหารญี่ปุ่นทั้งที่ทุกคนเป็นคู่แข่งของคุณหมด มันก็อาจจะยากหน่อย เพราะมีร้านอาหารญี่ปุ่นมีอยู่ช่วงนึงก็ปิดตัวลงไปเยอะ แต่คุณทำไมไม่เอาอะไรบางอย่างที่มันสามารถฟิกกับอาหารญี่ปุ่นได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ผสมผสานกับอาหารญี่ปุ่นได้ เป็นอะไรแนวใหม่ ที่คนเยอะ ไอ้นี่มันน่าลอง แปลกใหม่ หรือบางทีก็มีส่วนแบ่งการตลาดที่มัน ไม่เหมือนใคร แล้วสามารถเรียกราคาได้สูงกว่านี้ อันนี้คือความคิดเห็นของผม แต่ว่าการกล้าคิดและกล้าทำแหวกแนวอะไรใหม่ๆเนี่ย มันจะเกิดสิ่งที่เขาเรียกว่าแปลกใหม่ หรือว่าสิ่งที่ เขาเรียกว่านวัตกรรมใหม่อยู่เสมอ อย่างเช่น นี่ผมไม่กล้าอย่างเช่นนะ ทุกคนทำมาถึง เราเรียกว่าตลาดหุ้นก็ได้ ตลาดหุ้นเมื่อมันถึงสูงสุด คือคิดแบบเดิมกันหมดว่าไอ้หุ้นตัวนี้นะจะดีแต่ตอนที่มันขึ้นมาอย่างเงี้ยขึ้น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 อย่างเงี้ยไม่มีใครกล้าแต่พอเราที่มันขึ้นอย่างเงี้ยขึ้นมาถึงสูงสุดก็คือเตรียมหักหัวลงนะตอนนั้นน่ะหน้าแปลกก็คือคนมันกล้าเยอะ คนมันจะเอาเงินมาทุ่ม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  ผมจึงบอกไงว่ากล้าคิดกล้าทำในสิ่งที่ยังไม่มีใครคิดก็คือตอนที่มันเริ่มขึ้นหรืออาจจะตอนที่มันลงหนักๆแล้วกำลังเตรียมตัวขึ้นนั่นแหละคือช่วงเวลาที่คุณจะต้องใส่ เข้าไปว่าใส่ความคิดว่าเราจะทำอะไรดี อันนี้ผมบอกในเชิงปรัชญานะก็จบไปเท่านี้ก็ผมจะบอกทวนซ้ำนะครับผม พูดให้น้อยกว่าฟังเนี่ยคือข้อที่สำคัญเพราะว่าคุณจะได้อะไรดีๆมามากมายเลยหลังจากที่คุณเนี่ยพูดให้น้อยกว่าฟัง นะครับผมเพราะฉะนั้นคนฉลาดเนี่ยไม่ค่อยพูด คนพูดมักไม่ค่อยฉลาด ขยันเก็บข้อมูลให้มากที่สุดถ้าเกิดคุณเป็นคนที่รู้จักสังเกตอันนี้ผมให้อีกข้อนะ ถ้ารู้จักสังเกตและฉลาดเก็บข้อมูลตรงนี้จะทำให้คุณเป็นคนที่อัจฉริยะและจะหาเงินได้เก่งมาก ทุกช่องทางเป็นทางหาเงินหมดมีคนบอกว่าเงินหายากแต่ผมจะบอกว่าคนที่ฉลาดจริงจะพูดว่าเงินหาง่าย ความจริงเงินนะมันหาง่ายมากถ้าเกิดคุณรู้จักวิธีหานะครับผม มันมีช่องทางการหาเงินเยอะแยะไปหมด แล้วพูดสิ่งที่สำเร็จไปแล้วสิ่งที่ยังไม่สำเร็จอย่าเพิ่งพูดยังไม่ได้ลงมือทำอย่าเพิ่งพูดคือไม่ต้องพูดเลยแหละคือคนฉลาด และมักประสบความสำเร็จเขาจะทำกัน และอีกอย่างหนึ่งคือคนที่ชอบโอ้อวดชอบอธิบายความสามารถชอบอวดรวยพูดมากในเชิงทฤษฎี หรืออะไรต่างๆเนี่ยผมจะบอกว่าภายในมันก็มักจะกวงโหวถามไม่ได้อาจจะไม่ได้กวงโหวในเรื่องของความรู้ ความรู้อาจจะมีจริงแต่อาจจะกวงโหวในเรื่องของจิตใจว่าต้องการที่จะแสดงความสามารถเพราะว่าเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไป เพราะฉะนั้น คนที่เป็นคนจริงอาจจะพิสูจน์ด้วยการลงมือทำเพราะฉะนั้นจงพิสูจน์ตัวเองให้เห็น ดีกว่านั่งพูด อย่ากล้าคิดกล้าคิดแล้วก็กล้าทำในสิ่งที่ คนอื่นคิดไม่ถึง แล้วก็อย่างเหมาะสม อันนี้ก็ข้อสุดท้ายนะครับผม จบไปสำหรับ5เคล็ดลับความร่ำรวยที่สามารถปฏิบัติตามได้จริง ก็ ใครนั่นก็ผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีนะครับใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมก็ติดต่อทางไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดี tharush256 นะครับ tharush256 ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผม ผมก็เป็นหมอดูลายมือพี่ซีใครที่ วิธีการดูผมก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดสอบถามค่าครูเข้ามาผมดูผ่านทางโทรไลน์ก็ทางออนไลน์นะครับผมก็ไลน์ดี tharush256 ใต้ข้อความด้านล่างคลิปด้านล่างวิธีการก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเข้ามา ก็ดูผ่านทางโทรไลน์ ก็ผมจะรับดูจำกัดแค่2คนต่อวันเท่านั้นนะครับผมก็ 2 คนต่อวันก็บางทีอาจจะเป็น3คนก็ประมาณ 2-3 คนได้แหละก็คือใครที่มาเกินกว่า2คนหรือ3คนประมาณนี้ก็ผมจะขอปัดคิวเป็นวันอื่นก็อาจจะต้องจองคิวหรือยังไงอาจจะยังไงก็แต่ผมดูให้กับทุกคนแน่นอนนะครับผมก็อาจจะรอคิวหรือว่าจะจองคิวหรือยังไงก็ทักมาได้นะครับผม ก็ นี่คือวิธีการดูทางออนไลน์นะครับผม จะดูลายมืออย่างเดียวหรือจะดูไพ่ยิปซีอย่างเดียวหรือจะดูทั้งสองอย่างก็ได้ดูลายมือกับไพ่ยิปซีทางออนไลน์ มีวิธีหนึ่งคือดูที่สำนักงานสำนักงานมีดูอยู่4แบบด้วยกันลายมีอยู่2แบบด้วยกันก็คือ VIP กับแบบธรรมดา VIP เป็นการดูแบบลายมือไพ่ยิปซีโงเ่เฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบ นะครับผมก็4อย่างจุใจนะครับผมแบบลายมือไพ่ยิปซีโงเ่เฮงตัวเลขทุกอย่างเป็นชุดใหญ่หมดนะครับผมก็เต็มที่มีหลายคนมาดูกับผมพัฒนาตัวเองชีวิตรุ่งเรืองไปแล้วหลายคนไม่ว่าเป็นคนใหญ่คนโตคนที่มีชื่อเสียงก็มาดูกับผมดาราศิลปินหรือจะเป็น อาคารตุกาจากต่างประเทศเป็น CEO คนดังต่างๆก็มาดูกับผมหรือคนที่มีฐานะธรรมดาคนที่ มีความร่ำรวยหรือคนที่มีฐานะปกติหรือคนที่มีหนี้คนที่มีสินอะไรต่างๆก็มาดูกับผมมากมายแล้วชีวิตก็พัฒนามีเครดิตมีอะไรให้ผมมากมาย ก็เขาเหล่านั้นเชื่อในตัวผมจริงๆเขาจึงพัฒนาตัวเองไปมีชีวิตที่รุ่งโรจน์นะครับผม ก็ประมาณนี้มีวิธีหนึ่งคือธรรมดาที่สำนักงานมีลายมือพี่ซีจำกัดวันที่1 ชั่วโมงครึ่งจะมาดูแบบไหนก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับผม ก็สามแบบ VIP ธรรมดาที่สำนักงานกับแบบออนไลน์ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมเยอะๆเพื่อกำลังใจด้วยนะครับผม ก็เชื่อมั่นในการกระทำสิ่งที่ดีในวันนี้จะส่งผลที่มั่นคงต่อชีวิตของคุณในอนาคตของวันข้างหน้าอย่างแน่นอนเพื่อไม่พลาดการแจ้งใหม่ๆฝากกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมก็เพื่อเป็นการแจ้งเตือนใหม่ๆนะครับผม ก็วันนี้สวัสดีครับ ครับ